ครับตอนนี้เราข้ามมาฝั่งของ เอ็ม ไอ ที นะครับ อยู่ข้างๆกับโรงเรียนเก่าของผมเป็นโรงเรียน Business School อยู่ฝั่งนู้นนะครับ อันนี้ตึกชื่อตึก One Broadway ก็เป็นทรัพย์สินของ เอ็ม ไอ ที เหมือนกันนะครับ อารมณ์น่าจะเหมือนกับเป็น square ของที่จุฬาก็จะมีตึกที่ให้เช่าได้นะครับ ที่อยู่นี่ก็คือเป็น One Broadway ก็จริง แต่บริษัทที่มาเช่าให้มันเป็นกับ Incubation Center เนี่ยชื่อ ซี ไอ ซี Cambridge Innovation Center ซึ่ง Cambridge Innovation Center เนี่ยก็
I realize
ก็จะมีหลายที่ที่ที่อ่าที่ซิดก็เกี่ยวกับซิดนีย์บ้างที่โตเกียวบ้าง ซึ่ง ก็เป็นการลิงก์เอา talent ที่เกี่ยวข้องกับสตาร์ทอัพที่จะทำหลายๆอย่างสาเหตุที่เรามาที่ ซี ไอ ซี ที่มี เอ็ม ไอ ที วันนี้ก็เพราะว่าเรามาหาบริษัทชื่อ Nuvalent นะครับเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็เป็นบริษัทที่เน้นหาในการ คิดนะครับโมเลกุลสังเคราะห์เพื่อที่จะไว้ต่อสู้กับ มะเร็งปอดนะครับ lung cancer คือมะเร็งปอดถูกต้อง ก็เลยเป็นสิ่งที่ผมสนใจเป็นพิเศษเพราะว่าเชียงใหม่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่พี่น้องภาคใต้คนที่กรุงเทพ หรือที่ภาคใต้ก็มีปัญหาเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ทั้งนั้นใช่ไหมครับ แต่นี่ถึงแม้ว่าจะเป็นการ รักษารักษาที่ปลายเหตุที่ปัญหา แต่ว่าก็มีสิ่งที่น่าสนใจ ถ้ามี traditional ถ้ามีวิธีแก้ที่มากกว่าเป็น traditional method หรือการรักษาแบบ ที่เป็นประเพณีแบบเดิมๆ คราวนี้เนี่ยก็คิดว่าโมเลกุลสังเคราะห์ที่มันมีไว้ต่อสู้การฆ่าโปรตีนในมะเร็งเนี่ยมันก็เลือกได้ว่าเซลล์ไหนเป็นเซลล์ร้ายเซลล์ไหนเป็นเซลล์ดี เวลาเราทำคีโมก็ฆ่าทั้งหมดใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเป็นโมเลกุลสังเคราะห์เนี่ย ก็คือ attack precision medication คือมันตรงไปที่เซลล์ร้ายของมะเร็ง ถ้าสำเร็จก็คุยกับ ซี อี โอ เพิ่งลงมาเมื่อกี้นะครับ ซี อี โอ ก็บอกว่าน่าจะอีกไม่กี่ปีนะก็สามารถทำได้ สุดท้ายก็เลยได้คุยกันว่ามันมี facility หรือว่า value chain ไหนใน biotech ที่เมืองไทยมีโอกาสที่จะเข้าไป participate ในเรื่องของการ พัฒนาหรือว่าการค้นหา discovery or development of drugs นะครับคำพูดที่เขาใช้ก็มีเรื่องเกี่ยวกับการ test ที่เขาใช้คำว่า zeros ซึ่งทุกวันนี้บริษัทอเมริกาส่งไปที่จีนนะครับมันก็มีความเสี่ยงเรื่องเกี่ยวกับ geopolitics หรือว่าเรื่อง national risk เรื่องเกี่ยวกับ intellectual property อยู่เขาก็พยายามอยากที่จะ diversify ก็อาจจะเป็นโอกาสของคนไทยทั้ง คนที่เป็นผู้ป่วยมะเร็งก็ดี หรือเป็นโอกาสในการสร้างอุตสาหกรรมไบโอเทคก็ดีครับ